วันนี้เรามาถ่ายงาน live stream กับ เอส อาร์ Production นะฮะ ฟินฟินจ้าของเรา เพิ่งไปตรวจ เอ ที เค มาเมื่อกี้นี้
เฮียแทงไปสามสี่ทีเลยสัตว์
แล้วเป็นไง เข้าไหม
มิดด้าม
<laughs>
เฮียอะไรครับเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นเซตไลฟ์เป็นของทีม เอส อาร์ นะ เรามา operate กล้อง แล้วก็วันนี้มีอุปกรณ์ที่เราอยากแนะนำอย่างหนึ่งก็คือนี่ Intercom
เนี่ย ฮาน่า
คือบางคนอาจจะไม่ได้แบบคุ้นเคยกับ Intercom เนาะ อันนี้อันนี้ของ Hollyland ตัวมันแค่นี้เอง คือมันคล้ายๆวอลแหละ แต่ว่ามันเอาไว้สื่อสารกับคนที่ใส่ Intercom ทุกคนเนาะ ด้วยไมค์คือมันก็จะเปิดตลอดเวลา แล้วก็พวก frequency ที่มันต่ำๆหรือว่า input level ที่มันต่ำๆมันก็จะตัดเสียงออกไปให้ จริงๆมันมีให้เลือกเป็นโหมดพวกแบบ noise reduction อะไรเล็กๆน้อยๆเนาะ แต่อันนี้คือเราใช้แบบ default เลย ซึ่งมันก็จะมีตัว control อยู่ตรงนี้ ก็จะเป็นจะเป็น station หลัก ซึ่งสามารถแบบว่าเสียบ หูฟังได้ แล้วก็คนที่เป็นคน control หรือ switcher เนี่ย อย่างคนนี้คนนี้คนนี้งานไลฟ์เขาใช้กันเขาใช้กันเยอะปะ
ถ้าเล็กๆไม่ค่อยแต่ว่าถ้าคน operate เยอะอย่างเงี้ยใช้อันนี้เราจะคุยกันรู้เรื่อง
เออ ยังไงอย่างเช่นอ่ะ
อย่าง เรา
อันนี้ฮาแน่ๆครับ อันนี้อันนี้ฮาชัวร์ๆ
หน้ากูซีดหมดเลย ไอ้เหี้ยว่างเปล่ามากก็อย่างเนี่ย station ใช่ไหมฮะไลฟ์เราก็จะมีคน operate ที่ยิงผ่าน Facebook หรือว่า YouTube เนี่ยบางทีเราอยากได้มุมกล้องที่เปลี่ยนไป
เออ
เราสามารถ เอาลงมานะครับแล้วก็ unmute ได้เลยแล้วก็สามารถ
โอเค
call หาคุณปิงได้เลยนะครับว่าผมอยากได้มุมกล้องมุมไหนครับผม
โอเคปริศนาฟ้าแลบไป เราใช้มาสักพักแล้วแหละตัวเนี้ย จริงๆอ่ะขอยืมจากทาง Digital เอส ที เอ็ม มานะครับ แล้วก็ใช้มาหลายรอบแล้ว แล้วติดใจ เพราะว่ามันสะดวกมาก ก็แค่คลิปในกระเป๋า แล้วก็มีรู้สึกมี สี่ Input วิธีการใช้งานก็ไม่มีอะไรเลยอ่ะ คือมัน connect ให้เราเลย ก็เสียบเสียบเข้าไปตัวส่งแล้วก็ตัวรับ แล้วมันก็ connect auto ให้เราเลย ส่วนไอตัวตัวที่เป็นตัวรับสัญญาณอ่ะ มันสามารถใส่แบตได้ด้วย แล้วก็จ่ายไฟโดยใช้ Type C ได้ด้วย แบบนี้เลย ก็เดี๋ยวดูกันแล้วกันนะ ว่ามันจะดีมีประโยชน์อะไรยังไง แต่จะบอกก่อนนะว่าครั้งนี้คือเราใช้ในระยะสั้นๆ เราไม่ได้คุยอะไรกันแบบไกลขนาดนั้น เราใช้แบบงานแบบนี้มามา สองสาม รอบแล้ว แล้วไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย แต่ว่าถ้าจะเป็น outdoor เดี๋ยวเราก็ไปลอง test กันเรื่อยๆ
อันนี้เขาบอกว่าระยะมันไกลมากเราไป บี ซี ซี Hall เซ็นทรัลลาดพร้าวเดินไปสุดฮอลเลย
คือได้ยินเสียงชัดแจ๋ว
ไอ้เหี้ยหลงอะดิ เดินไปทำไมอะ ได้ปะวะ
มึงช่วยเขาขำหน่อยดิ
ได้ปะวะ ได้ปะวะ
เอาใหม่ take take ยังไงนะ
วันก่อนครับเราไปใช้กันมาเดินไปเลยสี่ร้อยเมตร
คือสัญญาณได้ยินชัดแจ๋ว
หอบเหนื่อยดิเดินไกล
เอาใหม่ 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 เอาใหม่อีก take นะสามสองหนึ่งปึ๊บมา วันก่อนครับ เฮ้ยทำไมครับ เฮ้ย ไป บี ซี ซี Hall เฮ้ย
เดี๋ยว ของกูของกู
All done เสร็จเรียบร้อยแล้วกำลังเก็บของนะฮะ โล่ง
เหมือนก็ง่วงนะ
ง่วง ผิดไฟจัดไฟสีฟ้าๆอีกแล้ว
สีมันเหมือนอะไร
ภาษาที่มันเคยเหรอพี่ สีมันเฮ้ยเดี๋ยวก่อนสีมันเหมือนอยู่ในฝัน
สีเหมือนอะไร
อ่า
อ่าถ้ามีสีชมพูมาด้วยนี่คือกรถนัดเลย
อ๋อผมไปนี่ครับ เอ่อ ชิงช้าสวรรค์
อ๋อ
โอ้โห
อ๋อไปงานวัด
คุณชอบเหรอ
พาลูกไปมันคนรักครอบครัว
ทำไมมึงไปชิงช้าสวรรค์แล้วมึงยืนชี้ชี้อะไรข้างหน้า
ชี้ลงมาดูวิวไงว่าข้างล่างมันเห็นอะไรบ้าง อยู่ข้างบนแล้วก็
อ๋อ
ให้ลูกดูไงว่าม้าหมุน
ข้างล่าง
ม้าหมุนไงม้าหมุน
อ๋อม้าหมุน
อ่ามา
อ๋อวันนี้ไฟที่เราใช้ก็ของ Nanlite นะครับ จัดแบบง่ายๆเลยเพราะว่ามันมันไม่ใช่งานซีเรียสอะไรมากมายแล้วก็ทีมของพี่ฟินก็เล็กๆเนาะปกติเขาครั้งที่แล้วเขามาเวอร์กว่านี้ แต่รู้สึกว่าเก็บของช้าไปหน่อยฮะก็เลยลดจำนวนอุปกรณ์ลงมาครึ่งหนึ่ง
นี่ลดแล้วนะเนี่ย
นี่ลดแล้วนะ นี่เราพามาดูความ epic นะครับ ของสายไฟที่สองคนนี้ได้สร้างเอาไว้ เช็ดแค่ถามจริงว่าเก็บยังไง
รวบๆเอาเดี๋ยวไปขี้ที่บ้าน
อ๋อหมายถึงขี้สายไฟเหรอ
เอ่ออะไรครับเนี่ย
บอกว่าไออินเตอร์คอมก็สำหรับใครที่ถ้างานที่มันเป็นงานสดงานเอ่อ wedding งานอะไรพวกนี้งานไลฟ์มันควรจะใช้อยู่แล้วก่อนใช้เป็นไงบ้างอ่ะไอพี่ฟินดีกว่าพี่ฟินเดี๋ยว
Hollyland ใช่ไหมอะไร อันนี้เรื่องอะไรเนี่ยครับ ดีดี
พี่ถามว่าใช้เป็นไงบ้างหูฟังอ่ะ
อันเนี้ยถือว่ามันเป็นรุ่นใหม่แล้ว เพราะเมื่อก่อนเนี่ยมันจะเป็นอินเตอร์คอมที่แบบสาย แล้วมันต้องเดินสายทุกจุดเลย แต่ทีนี้มันเป็นตัวนี้มันเป็น wireless
อ๋อคือไม่ต้องเดิน
เรื่องไม่ต้องเดินก็นั่งเฉยๆแล้วมีคนเข็นไปอะไรอ่ะ ไม่ก็เนี่ยมันก็พกพาง่ายมันเดินสะดวกอะไรอย่างงี้ใช่ไหม แล้วก็เสียงอะมันไม่บาดหูเพราะบางบางรุ่นมันบาดหูนะแต่นี้ถือว่าโทนเสียงก็โอเคดี
พี่กรณ์เป็นไงบ้าง
อันนี้คาดหวังอะไรจากกูปะเนี่ยเฮ้ยมันต้องใช้ มันต้องใช้ ถ้าใครเห็นในไลฟ์ก็คือที่ผมยืนเฉยๆนะผมฟังอินเตอร์คอมอยู่ ฟังแล้ว communicate กันตลอดเวลา ที่เห็นผมเล่นโทรศัพท์นะผมฟังอินเตอร์คอมอยู่ Shopee
อันนี้เราจะได้ตัดลงจริงใช่ปะ
เออไม่รู้พี่ลองลองไว้ก่อน
<laughs> ก็พี่ฟินนะจาก เอส อาร์ Production นะครับ ก็ไปติดตามงานเขาได้นะครับ งานอีเวนต์ใหญ่ๆของเขาหมดนะครับ บี เอ็ม บี เอ็ม นู่นนี่นั่นเขาเป็นคนทำหมดเลย
อืม
นะฮะก็
ได้ครับ ตามเพจตามเพจ
ตามเพจ
เอส อาร์ Production นะครับ ฝากด้วยครับ
เอสอาร์ Production ถ้าหาใครไม่เจอก็เราหาคนที่แบบหายใจแรงๆอะไร
ถ้าพายุอยู่ตรงไหนก็ตรงนั้นมีกู
<laughs> โอเค ก็ขอบคุณ เอส ที เอ็ม นะครับ The Digital เอส ที เอ็ม ที่ให้เรายืมตัว Intercom อันนี้ แล้วก็คิดว่าเลิกใช้ไม่ได้ ก็อยากจะยืมนานๆ ยืมตลอดไปเลยก็ดี ส่วนใครที่อยากจะลองหรืออะไรอย่างเงี้ย ลองทักมาหาบิงก็ได้นะ เพื่อนๆ หรือว่าคนที่ตามอยู่ ก็ถ้ามีโอกาสก็อยากจะให้ทุกคนได้ลองกัน หรือว่าใครอยากเป็นเจ้าของก็หาที่ เอส ที เอ็ม ได้เลยนะครับ ราคามันก็ไม่ได้แรงขนาด Intercom สมัยก่อน ถ้าชอบคอนเทนต์นี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เจอกันใน อี พี หน้าหน้า อี พี หน้าเราก็น่าจะมาชิลๆแบบนี้แหละ จะได้คุยกันแบบ relax กันมากขึ้น ครับ เจอกันครับผม บ๊ายบาย